สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เบ้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะมาเบิ่งแนวทางนี่เป็นแนวทางของแอดตานะคะพี่น้องคะแอดตาบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่วสันเด่นหลักหน่วยบนเนาะจ้ะอ่าหกเจ็ดศูนย์วสันพี่น้องเอาไปมักแนวทางแอดตานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางสองตัวและสามตัวเน้นๆบ่รู้ว่าเพิ่นสิลงบ่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เองนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องโทรศัพท์เป็นอีหยังถ้าหมุนก็เป็นจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษหลายๆนะคะมาเบิ่งค่ะเลขเด่นว่าซั่น <coughs> ยายไพ่งวดนี้เด่นหกกับสี่นะคะอ่าห้าเก้าสี่ว่าซั่นพี่น้องสามตัวเนาะจ้ะจอไปที่หกแปด หกเก้า หกสี่และเก้าสี่ เก้าสี่ตัดก็ได้เนาะชุดวินอยู่ที่หกแปด เก้าสี่สามเนาะค่ะมื้อนี้บ่เป็นอีบ่รู้ว่าเป็นหยังโทรศัพท์เป็นเนิร์ดๆเนาะพี่น้องแล้วก็หมุนบ่ได้นะคะขยายคันขยายบ่ได้ต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะต้องคันคันขยายบ่ได้เนาะจ้ะโทรศัพท์ขยายแล้วมักหมุนติ้วเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอรัชนกเนาะค่ะเอรัชนกบอกว่าเด่นแปดบนนะจ๊ะแปดอยู่หลักหน่วยเนาะเพิ่นบอกว่าสามศูนย์แปด ศูนย์สามแปด แปดศูนย์สาม สามห้าแปดนะจ๊ะสองตัวเพิ่นเน้นอ่ามีสี่ชุดเนาะศูนย์แปด ห้าแปด สามแปดและเก้าแปดแสดงว่าเพิ่นจับเลขอ่าตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะตรงๆเลยนะคะเพราะว่าเพิ่นจับหลักให้แล้วเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อเป็นแนวทางของแอดรัชนกคือกันแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดเด่นแปดหลักหน่วยงวดที่แล้วเด่นสามงวดนี้เด่นแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดโซยูเนาะค่ะพี่น้องคะคันขยายนั่นขยายเป็นอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเนาะต้องขอโทษเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะคันขยายก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วมาสามเนาะจ้างวดนี้เด่นบนอยู่ที่สี่เจ็ดศูนย์นะพี่น้องเนาะพิจารณาได้อุ้ยโทรศัพท์เป็นอีหยังเนาะมื้อนี้โหนดคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเนิร์ดบ่พอขยายให้แล้วก็เด่นก็กระหมุนติ้วเลยเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางเอ่อ เป็นแนวทางอ่าแนวทางตำลาวนะคะช่องยายไพพากินพารวยได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะแผ่นดินไหวอีกแล้วเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้องค่ะเนาะขอให้เอ่อ ปลอดภัยสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนานะคะแอดนาบอกว่างวดนี้ฟาดสองงวดที่แล้วฟาดโอ้งวดนี้ฟาดหนึ่งงวดที่แล้วฟาดสองลงรางนะคะงวดนี้ฟาดหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของแอดนาเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของแอดรัชนกหน่วยล่างอยู่ที่เก้าว่าสั้นเนาะพี่น้องเนาะไปมักแนวทางแอดรัชนกก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งบนนะคะพี่น้องคะวิ่งบนว่าสั้นพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้หกกับแปดบนนะจ้าพี่น้องเนาะหกและแปดบนว่าสั้นแล้วบัดที่นี่จ่อไปที่เจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดหกและเก้าหกเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอ่าแอดเทพบัลลือสูตรขั้นเทพเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดน้ำเพลินใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าคันบ่ได้ขยายต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าสี่ชุดล่างอ่าตรงโตดเนาะค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสาม ห้าสองและห้าสามมาสั่นพี่น้องพิจารณาได้นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่อยากขยายเด้พี่น้องนะคะยายไพ่อ่านให้พยายามอ่านบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษหลายๆเด้อคันขยายมันหมุนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเด่นบนปักหลักว่าสั่นแนวทางของแอดธวัชชัยเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าสามกับห้าเนาะงวดนี้สามห้าเจ็ดเก้าคือเก่าเนาะค่ะเด่นบนเนาะค่ะแสดงว่าเด่นบนคงที่ของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะแนวทางของตะวันทอแสงนะคะพี่น้องคะตะวันทอแสงเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นเจ็ดกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอชุดเต็มน้ำเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ตำเล่ายาไพ่ท่านในเหตุเดิมมือนี้พี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนักรบอิสระเนาะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าหกผู้ใดเข้ามาอย่าฝ้าวดายายไพ่เด้อพี่น้องเด้อนะคะอย่าฝ้าวดายายไพ่เด้อว่า ว่าบ่ขยายมันจอหน่อยมื้อนี้บ่รู้ว่าโทรศัพท์เป็นหยังเนิร์ดเนาะพี่น้องเนาะโทรศัพท์เนิร์ดติดหน่อยก็กลับคืนคือเก่าเนาะค่ะแล้วยายไพ่เลยบ่ขยายต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับวสันงวดที่แล้วดับบนเจ็ดนะคะดับบนเจ็ดวสันงวดนี้ดับสี่วสันพี่น้องค่ะดับบนสี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางสูตรนี้งวดนี้วันที่หนึ่งทับ สามทับหกแปดนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของฟังฟังแอดเข้าฟังเนาะค่ะอ่าฟังฟังแอดเข้าฟังบอกว่างวดนี้นะคะเพิ่นบอกว่าเด่นแปดบนนะว่าสั่นแปดมาบนนะจ๊ะคือคือแนวทางของแอดรัชนกเลยเนาะแปดมาบนว่าสั่นเพิ่นว่า แปดอีหยังดีล่ะพี่น้องว่าสั่นเพิ่นบอกว่าแปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก สองแปดเจ็ดนะคะเน้นๆก็คือแปดสองกับแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะแปดสองก็น่าสิดังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ แผ่นดินไหว นะคะมือมือแผ่นดินไหวแปดสองก็น่าจะจะจะเต็มเนาะพี่น้องเนาะใครมากก็จังจวดได้เนาะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เอาต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่าเพิ่นให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นห้านะคะเด่นห้าว่าซั่นห้าสองห้าแปดห้าหกห้าหนึ่งห้าสามว่าซั่นหกห้าแปดฟันไปเลยว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวันนี้ได้เลขหลุดล็อกวงในมาว่าซั่นสามตัวอ่าแปดหกห้าข้างล่างศูนย์เก้าว่าซั่นพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเมทัศน์โยธินพี่น้องเขามาใหม่อย่าว่าอย่าไพ่บ่ขยายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบว่าโทรศัพท์เนิร์ดเนาะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์เนิร์ดแล้วกะอย่าไพ่ขยายแล้วมันเป็นหมุนเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเมทัศน์โยธินว่าซั่นพี่น้องขาเพิ่นบอกว่าเด่นอ่าขนมไทยงวดนี้ว่าซั่นหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่า เป็นแนวทางของแอดอัน แอดโกยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นบนเด่นบนหกกับเจ็ดว่าสั้นเน้นศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ หกเนาะค่ะข้างล่าง สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปดและสาม เจ็ดมากระจวดน้ำเพิ่นได้ว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เก้าอะไรดีว่าสั้นซอสนามบินน้ำแล้วว่ามาได้บนล่างได้พี่น้องเด้อนะคะเก้าอะไรดีงวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นให้หา หลุดว่าสั้นงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเนาะงวดนี้เก้าเด่นเก้าร่องสี่เนาะค่ะสอสนามบินน้ำเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนดินแผ่นฟ้าข้างล่างนะคะเพิ่นจับให้อ่าจับชุดล่างตรงๆว่าสั้นพี่น้องคะ บนดินแผ่นฟ้าเนาะเพิ่นบอกว่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าเอามาให้ครบเบิดแล้วเนาะพี่น้องทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสิบเก้าเนาะจ้าสามตัวบนงวดที่แล้วห้าสามหกมาห้าหกสามเนาะงวดนี้เก้าอ่าสามเก้าหกว่าซั่นพี่น้องมักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพื่อนได้เนาะค่ะเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นโอ้ยอยากขยายให้พี่น้องเบิ่งเด้เอาขยายเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้าหกสามงวดนี้สามชุดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าหกเจ็ดเก้า เจ็ดหกเก้าเนาะค่ะแล้วก็อ่าหกอ่าเก้าหกเจ็ดนะคะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวหกเจ็ดเก้าล่องหกหกเจ็ดว่าสั่นพี่น้องค่ะลองเบิ่งเนาะต่อไปเลยจ้า เอามาเบิ่งค่ะเอา ปิดได้แนวทางของเอลาเดนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเอลาเดนงวดที่แล้วก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยานเด้เวลาขยายเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นบนหกกับเจ็ดนะคะเพิ่นบอกว่าห้าหกหนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งว่าสันพี่น้องแล้วก็สี่เจ็ดห้าเนาะอ่าตัวรองคือสี่หกเก้า สี่ห้าเก้าเนาะข้างบนเด่นหกหนึ่ง สี่หนึ่งและเจ็ดห้าเนาะส่วนหกเก้าหาเก้าเป็นตัวรองข้างล่างเด่นหนึ่งกับสองฟาดไปหนึ่งเก้า สองเก้าและสองเจ็ดส่วนสองหกกับหนึ่งเจ็ดเป็นตัวรองนะคะให้มากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า